เอาอาหารไปฝากแกะจ้ะ อันนี้มันเป็นของเก่าเหลือ เอาไปฝากแกะ เดี๋ยวจะพาไปดูแกะ อีกฟาร์มหนึ่งเนาะจ้ะเนาะไปเยี่ยมเขาว่าเขาโอเคไหม นั่น เขาเรียก nut จ้ะ เป็น nut nut บ่ไหมคุณ ในถุงนั้น
Yeah.
nut หรือ nut พี่น้อง ชนบท ก็จะมีการขี่ม้าพี่น้องคะ
Thank you. Thank you.
แต่จะพาดูหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านคนรวยนะจ๊ะหมู่บ้าน ไม่ใหญ่หรอก ว่าซ้ายมือเรานี้มีแต่หลังใหญ่ๆพี่น้องคะ ถ้านั่งแทรกเตอร์นี้เราสามารถมองเห็น เนาะใช่จ้ะ พามูเจ้าส่องเบิ่ง อุ้ยแดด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  <laughs> เห็นไหมมันติดอันนั้นค่ะ มันติดเอียงก็เพิ่น ติดวิว มันมีวิวด้านอันนั้นนะจ๊ะ ด้านซ้าย วิวด้านซ้ายมือนี่ เบิ่งบ้านคนรวยมันจะเบิ่งเอารถนี่ ข้างนี้นะ กำลังปลูกต้นไม้บังเห็นบ่ <laughs> โอ้ มันแดดส่อง millionaire เด้อไหมคือ
Yeah.
เฮาเสีย millionaire เขาเป็นคนรวยอยู่นี่ millionaire เบิ่งข้างบนพี่เนาะ มันจะเป็นแบบว่าติด อย่างก็ฮะมีวิวงามเห็นไหม โอ้เห็นบ่นะจ้าพี่น้องดีอ่ะ กวางนั่นน่ะอยู่ในนั้นน่ะกวาง โอ้
Belong to the Queen's cousin.
Queen cousin ญาติของไอ้ราชินีนะคะ เป็นพื้นที่ใหญ่เนาะแฮบูเขาจะอาศัยอยู่ในนั้น แต่จะพาไปอีกฟาร์มหนึ่งจ้ะ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มเช่าเนาะใส่ชอบฟาร์มนี้เป็นบรรยากาศ มันสวยไหมจ้ะ ขับแทรกเตอร์ประมาณ10 นาทีจ้ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีสุขุสุขคนค่ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีเนาะค่ะเนาะดิฉันอยู่ในรถแทรกเตอร์นะตอนนี้ <laughs> ใครจะได้ขี่รถใหญ่ขนาดใช่ oh my god ทั้งสูงทั้งใหญ่ค่ะ รถเพิ่นเนาะจะพาไปอีกฟาร์มไปดูว่าแกะ ของเราเป็นยังไงบ้างนะคะเนาะไปตรวจดู มันจะมีแกะส่วนหนึ่งที่ยังไม่เข้ามา ยังไม่เข้ามาในฟาร์ม เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งท้องปีนี้เป็นแกะหนุ่มที่ซื้อมาใหม่นะพี่น้องคะ แกะหนุ่มซื้อมาใหม่เขาก็จะเลี้ยงไว้จนเอาเป็นแม่พันธุ์อาจจะเป็นปีหน้าอย่างสินะอาจารย์เนาะ ส่วนแกะที่มีลูกแล้วนะหมายถึงว่าท้องตอนนี้นะท้อง ก็เอาเข้าในคอกเตรียมรอคลอดแล้วค่ะ เห็นบ่ รถข้างหลัง <laughs> โอ้เบิ่งแน่พี่น้องคะ
Oh, so that's
วิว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  ไม่ต้องมาเปิดเพราะว่าไม่มีคุณ มันก็ใส่กุญแจ วิวสวยมากๆพี่น้อง โอเคบอส นี่แหละค่ะ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่ทรายชอบมากเป็นพิเศษเนาะแต่เป็นฟาร์มที่เช่าเขาจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นอาจจะย้ายอาจจะไม่อาจจะเลิกเช่าไม่รู้ปีไหนเนาะเพราะว่าเพิ่นไม่ค่อยชอบแบบว่า มันจั่งซี้นะมันเป็นทางมันเป็นลาดลงไปนะเพิ่นว่า <laughs> เนาะแต่ว่าทรายชอบพี่น้องคะใส่ละหม้องเปิดโอ้นี่ ทรายชอบมากๆโอ้เด็กน้อยพู้นพี่น้องมันจอบเบิ่งแทรกเตอร์ <laughs> มันเด็กน้อยอยู่เทิงอันนั้นเทิงอาคารนั้นเป็นโรงเรียนนั่นนะจ้ะเป็นโรงเรียนใหม่ว่าเว็บบินใส่เขาเนี่ยว่าซั่นไปเข้า <laughs> Children น้องไปไป เด็กน้อยมันจะเป็นอนุบาลนะคะอยู่ข้าง เด็กน้อยจะเบิ่งอันแทรกเตอร์ไหมคะ เด็กน้อยอนุบาล เห็นไหมนั่นแกะเรา เพิ่นซื้อใหม่ เอามันนี่ไหมเพิ่น
60,
ประมาณ about ประมาณ60ไม่ว่า
Oh,
ไม่จะต้องเอานั้นกลับไปด้วยอันที่ให้อาหารที่ให้หญ้า
yeah.
ของให้หญ้าแกะเห็นไหมเอาอันใหม่ มาให้เขา พี่น้องเอ้ยใส่มากหลายเด้อฟาร์มนี่ ถ้าเพิ่นอันนั้น ถ้าเพิ่นย้ายหมายถึงถ้าเลิกเช่าฟาร์มนี้ทรายก็คงจะ เสียใจอยู่พี่น้องเพราะว่าทรายชอบฟาร์มนี้ มันบรรยากาศดีวิวสวยค่ะ แต่ไม่ค่อยได้มาหรอกพี่น้อง มาไม่ถูกจังหวะสักทีเวลาเพิ่นมา มาไม่ถูกจังหวะเพราะว่า ฟาร์มนี้ก็แค่เอาปล่อยแกะไม่ได้ทำกิจการอะไรนะคะ เอาไว้ปล่อยแกะ โอ้นี่แหละเห็นบ่ลงค่อยแบบนี้พี่น้องลงเขา ลงเขาลงค่อย นี่ที่หลังเจ้า วิวพันล้านเลยนี่ แกะเขาเห็นมาเขาก็จะดีใจจ้ะ <laughs> ฮัลโหล <laughs> โอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว คิดฮอดแมรี่เด้แมรี่ชอบผักกัน เนี่ย แมรี่ชอบมากๆเลยชอบแกะ วิ่งมาแล้ว ไม่จะ เอานั่นกลับไปด้วย แล้วก็จะเอาหญ้าอันใหม่มาให้เขา Come on darling. แม่ อันนี้เป็น อันนั้นใหม่เลยนะนี่ยังไม่เคยตั้งท้องด้วยพี่น้องเป็นแบบว่าแกะตัวใหม่ๆเลย ยังไม่มีผ่านการตั้งท้องนะ ยังซิงซิงจ้ะ <laughs> ฮัลโหล อันนี้คือซิงซิงนะคะ ซิงเลย ยังไม่เปิดซิงนะจ๊ะเด้อแกะพวกนี้ เลี้ยงให้เขาพร้อมที่จะตั้งครรภ์ก่อน ปีนี้ไม่ทัน ซื้อมาใหม่ประมาณ60ตัวไหมว่า นี่ก็จะเอานี่ ขนกลับบ้านเพราะว่าปกติก็เอาอันนั้นมาให้เขา เอาหญ้ามาให้เขากินนะคะ อันนี้มันหมดแล้ว จะเอาใหม่มาใหม่ พี่น้อง หุ่นเด็กหน่อยโรงเรียนอนุบาลหุ่นค่ะ ยังเสื้อแดงๆเห็นบ่ยังอันนั้นอยู่เลยค่ะ ยังซองอยู่พวกเนี้ย หุ่น นี่หน้าต่างอะพี่น้องเจ้าเห็นบ่ มันอยากรู้นะว่าเขาเฮ็ดหยังนะแต่เด็กน้อยเขาสนใจ มาเบิ่งค่ะเนาะทางการเกษตรทางอังกฤษ เป็นยังไงบ้าง เรามาตรวจนั่นละจ้ะมาเบิ่งแกะแล้วก็เอาอาหารมาให้เพิ่นพร้อมเอานี่กลับเดี๋ยวเอาอาหารตัวใหม่มา หมายถึงว่าหญ้าตัวใหม่มา แม่ ไม่เอาอาหารมา ให้เพิ่นพร้อม นุชนะแม่จ้าเขาเอิ้นนุช เป็นอาหารเม็ดจ้ะ พี่น้องเอ้ยวิว100 ล้านไส้ละชอบชอบพี่น้องถ้ามีเงินนะไส้จะมาปลูกบ้านแบบจังซี่ละจ้ะ <laughs> แล้วก็หันเปิดประตูออกมาให้มันเป็นวิวเนาะพี่น้อง แต่ว่าที่แพงจ้ะที่อังกฤษแพง ไม่ใช่ถูกๆพี่น้องคะ อันนี้เป็นที่ของคนรวยเขาให้เช่าด้วยนี่ บ้านเขาอยู่ทางนู้น บ้านเขาก็แบบว่าอยู่แบบเปิดประตูหน้าบ้านออกมาก็เห็นวิวเลยจ้ะ เห็นไหมแกะเราก็กิน นี่ล่ะ เจ้าจะได้เบิ่งแกะโสดซิ่งๆ นี่จ้ะ ยังไม่เปิดซิง <laughs> พี่น้อง ยังไม่เปิดซิงนะนี่แกะพวกนี้ เอากินล่ะกิน มาแม่นั่น มาแม่ ตื่นไหมขึ้นยัง มากินนำหมู่มาอีกสามตัวนั่น ยืนเบิ่งอยู่พุ้น เป็นตาเบิ่งตาเบิ่งพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ มันเป็นอะไรที่ทรายชอบเลยเนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกันจ้ะ คนไหนชอบก็แบบทรายก็จะมีความสุข คนไหนไม่ชอบก็จะเฉยๆ เนาะ หมายถึงว่า นี่ เราก็จะเอาอันนี้กลับไปด้วยจ้ะ ปุ๊บ นั่น ไม้เชี่ยวชาญแฮงๆ เพราะว่าเขาเฮ็ดดนเนาะจ้ะ ไม้ทำงานนี่มานานแล้ว